เพื่อทายนะครับว่าตอนนี้ที่กำลังทำเมนูไอ้อย่างอยู่นี่นี่นี่ครับผมนี่นี่หันวัตถุดิบแบบนี้คิดว่าเป็นเมนูไอ้หยังดูดูดูไอ้ติ๊กเปิดใจคนทำนะครับ คนที่ทำนี่นะครับพี่เทียนนะครับเนาะวันนี้เราทำยำอิ่มใจนะครับ
แฮมหมูรมควันเกรดพรีเมียมนะคะ
อ๋อ
พี่ไม้สั่งจากนอกค่ะ
วัตถุดิบอื่นๆมีอย่างแหมครับ
ก็อย่างผักนี่พี่ไม้ก็ปลูกเป็นผักออร์แกนิกร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะอันนี้สลัด red oak ค่ะ
อ๋อ อันนี้ก็ปลูกเอง สลัดนี่ก็ปลูกเอง
ปลูกบนดินนะคะ ไม่ได้ใช้น้ำไม่ใช้ไม่มีสารเคมีอะไร
อ่าครับ ครับกำลังพิถีพิถันเลยเนาะกว่าจะได้แต่ละชิ้นแต่ละชิ้นเข้าไปในจานที่จัดอย่างสวยงาม เรียบร้อยนะครับสำหรับเมนูยำอิ่มใจเมนูที่ที่บ่ได้เป็นคนทำแต่จะเป็นคนกินนึกพอนะครับ <laughs> เพราะหน้าตาเปิ้ลน่ากินขนาดเลยนะครับร้านอิ่มใจเนี่ยนะครับเปิ้ลก่อได้ผ่านโครงการพัฒนาร้านอาหารเชฟชุมชนอาหารถิ่นอาหารไทยภาคเหนือนะครับการันตีได้เลยนะครับว่าเมนูนี้ต้องเด็ดแน่ๆนะฮะไปจิ้มกันเลยมาอืมอืมน้ำยำมันก็ลงตัวนะมันแบบหวานเปรี้ยวเค็มลำอ่ะเค็มของแฮมเนาะแฮมรมควันนี่เป็นแบบเกรดพรีเมียมแล้วประมาณนะอืมมันนุบนุบนึบนึบอร่อยต้องได้มาลองนะโหสำหรับใครที่อยากจะกินเมนูลำลำอร่อยอร่อยแบบนี้นะครับและนอกจากนี้ก็มีหลายเมนูขนาดนะครับมาได้ที่ร้านบ้านอิ่มใจอยู่ที่พยุหคีรีจังหวัดนครสวรรค์ครับ